พี่วินค่ะเพิ่งเฉลยข่าวดีเป็นน้องผู้หญิง
ครับ ฮะ ครับ
ได้ลูกสาวค่ะ
สมใจอยาก
ค่ะ
สมใจคุณพ่อ
สมใจมาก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 
เป็นยังไงคะเล่า moment ตอนนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
จิ moment ตอนที่ทราบเพศใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริง ๆ คือเราไม่ได้ไม่ใช่วิธีธรรมชาติเนาะเป็นการทำ ICSI ดังนั้นก็คือ
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ baby จะต้องแข็งแรงก็คือตัวอ่อนที่ได้มาเราพยายามจะเลือกตัวถามคุณหมอว่าตัวไหนที่แข็งแรงที่สุด
อืม
แล้วเผอิญว่าตัวที่แข็งแรงที่สุดอะเป็นผู้หญิงพอด
อ๋อี เข้าทางคุณพ่อเลย
พ่อต้องการมาก
เข้าทางคุณพ่อเลย
ต้องการมาก อยากมีลูกไว้อยากมีลูกลูกสาวไว้ปราบตัวเอง
อ่า
แบบนั้นจะได้กลับบ้านเร็วๆไง
นี่ยังปรับไม่ได้อีกเหรอ
โอ
เออ้
ย
เห็นไหมล่ะ
คูณสองไปเลยเมียจ๋า
<laughs>
คูณสองไปเลย
ซึ่งก็สมหวังทั้งคุณแม่ด้วยคุณแม่ก็
ครับ
ปรับปลื้ม
ใช่ คือจริง ๆ คือผู้หญิงผู้ชายก็ได้ค่ะ แค่อยากให้เขาแข็งแรง แต่เนี่ยเขาอยากได้ผู้หญิง
ผมอยากจะผู้หญิง ชอบผู้หญิง ชอบมาก
พอได้ผู้หญิงแล้วมัน fulfill ยังไงพี่
โอ้โหทุกวันนี้แบบดูคลิปทั้งวันเด็กผู้หญิง
ดูแต่คลิปเด็กผู้หญิง
เวลาไปรีวิวข้างนอกไปเดินตามงานวัดแล้วเจอลูกเด็กผู้หญิงก็จะเดินเข้าไปเล่นลูกกับลูกเขาอะไรเงี้ย
เออ เออ
แล้วเวลาเด็กผู้หญิงซบเมื่อไหร่แล้วแบบรู้เลยว่าตายอ่ะแบบช็อตจะทำอะไรไม่ได้อ่ะ
แต่เขา อ่าแต่เขาบอกว่ามีลูกผู้หญิงต้องไว้หนวดไว้อะไรนะ
เรียบร้อย ไม่เป็นไรเลยครับไม่
ขึ้นไม่มีหนวด ไว้ไม่ค่อยขึ้น
มีแฟนเมียไม่ชอบด้วยเวลาหอมว่าอย่าโดนเจ็บอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่น่าไว้ได้อ่ะ
มันคือจักรจี้ไม่ได้เลย
จักรจี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยครับแบบนี้ดีกว่า
แต่อีกเดือนหนึ่งก็จะมาแล้ว
อีกเดือนจะมาแล้วขอบคุณมากๆครับ
เออ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออ
happy มากฮะ
ซึ่งแต่ว่าพอตอนก่อนหน้านี้พี่ตู่บอกว่าจะแบบรับงานน้อยลงแล้วแต่วันนี้ก็ยังมาเดิน
ใช่ก็อยากจะมาส่งทุกคนกลับบ้านด้วย เพราะว่าก็ไม่เคยมาเลย
ใช่
แล้วพอมีโอกาสได้มาก็แบบอยากจะมาค่ะ แล้วก็ อยากจะแบบฝากละครเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ฝากละครของเราด้วยเพราะว่าหลายๆคนนึกว่าอุ้ยวันหยุดเรายังออกอากาศไหมนะคะก็คือเรายังออกอากาศอยู่
ออกอากาศครับ
14-15 เมษายนนี้ก็คือดูละครเราได้ค่ะ
ครับใช่ฮะ
ซึ่งตัวคุณแม่เป็นไงบ้างคะมันใกล้เข้ามาแล้วเพราะเดือนหน้าคือกำหนดคลอดใช่ไหม
ตอนนี้คือเริ่มตื่นเต้น เพราะว่า
ตื่นเต้นมากย้ายบ้านด้วยแหละ
เพิ่งเป็นแม่ครั้งแรกเนาะก็คือเพิ่งรู้ว่าของเด็กอ่ะ มันเยอะมาก มันเยอะไปหมดแบบเป็นร้อยอย่างเลยมั้ง เยอะจนเรางงว่ามันเยอะอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ตอนนี้กำลังเตรียมของค่ะเตรียมของเด็ก
เออ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวต้องมีจัดห้องเด็กอะไรหลาย ๆ อย่างด้วย
ใช่ย้ายเข้าบ้านใหม่ด้วยครับก็เลยจะวุ่นวายนิดหนึ่งช่วงนี้
หมดไปหลายงบหลายเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
โอ้โห
อย่าไปนับเลยครับ
ไม่นับเลย
ให้มันผ่านไปเถอะ
<laughs>
คือเราก็ศึกษามาเยอะไหมว่าวิธีการเลี้ยงลูกยังไง
เอาจริงตอนนี้ไม่ศึกษาอะไรเลย
เอ้า
รู้แค่ว่า option ต้องมีอะไรบ้างมีของอะไรเขาบ้าง
ไม่
เอาคือเตรียมแค่ของไว้อย่างเดียว
เขาอะไม่ศึกษาแต่นี่ก็ศึกษาเหมือนกันว่าแบบพัฒนาการของเด็กตั้งแต่ เดือน1เดือน2เดือนเขาควรต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เป็นแบบแม่มือใหม่สุดๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะต้อง
ดีฮะใช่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 
เริ่มไป train การอาบน้ำเด็ก
ใช่ครับใช่แต่เราก็จ้างพยาบาล
อะไรอย่างเงี้ย
ไว้หนึ่งคน
อ่า
ใช่ๆจ้างพี่เลี้ยงที่เขามีความเชี่ยวชาญเลย
เลย จ้างพี่เลี้ยงไว้เลย
ซึ่งตอนนี้ก็ได้แล้วใช่ไหมคะเพราะ
ใช่ครับ ได้เรียบร้อยครับได้เรียบร้อยแล้วพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
อ่า
รอแค่นี้แหละ
อ่า
รอให้ออกมา
ครับ
เตรียมเสื้อผ้าเตรียมของเตรียม
เออ
มีหมดทุกอย่างครับ
อะไร
เตียงเอยที่อาบน้ำโอ้โห
เสื้อผ้านี่เตรียมไปถึงกี่ขวบแล้วนะ เพราะ
ซื้อครั้งแรกถูกใจหยิบมาเลยอ๋อนี่เขาเด็ก1 ขวบ
แล้วเราก็ไม่รู้
เออ
ก็ซื้อก่อนซื้อก่อน
<laughs> ซื้อตัวเบลเลอร์เลย
ใช่ฮะ
เขาบอกว่าถ้าเป็นเด็กอ่อนอย่าเพิ่งซื้อเยอะเพราะว่าน้องจะโตเร็วไง
ใช่
แต่ตอนนี้คือเรา
แค่ไหนแล้วครับ
ฉ่ำมาก
ซื้อไปเต็มไปหมดอะไรน่ารักก็คือซื้อไว้ก่อน
มีชุดก็อดซิลล่า มีชุดสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลยชอบมาก
แต่ว่าลูกเป็นผู้หญิงนะคะ
เตรียมแต่งตัวให้ลูกแล้ว
ไม่มีปัญหา สนองนิดพ่อเลย
อยากแต่งตัวให้ลูกมากแต่ว่าแต่งเป็นแบบอะไรนะแซนด์วิชอะไรของเขาก็ไม่รู้อ่ะ
อยากแต่งตัวมาก อยากไปซูชิเป็นแซนด์วิชเป็นอะไรแบบ
คุณพ่ออยากให้เป็นของกิน
ไปเรื่อย ไปของกินชอบมาก
คุณแม่อยากให้เป็นแฟชั่นแนวไหนอะครับ
แฟชั่น
วันก่อนแม่หยิบมามีกระโดงหลังด้วยอะไรของแม่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนี่มันชุดก็อดซิลล่าแม่ฮะแม่บอกเตรียมไว้
เออ
เตรียมไว้อยากให้เขาจริงๆก็คือได้หมดเนาะ
เยอะมาก ใช่ได้หมดได้หมด
ได้หมดได้หมดเพราะว่าตอนนี้กะไซส์เขาไม่ถูกกันเพราะว่า
ใช่
baby ก็เกินเกณฑ์มานิดนึง
ใช่
คือแบบ ตัวค่อนข้างใหญ่
ใช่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 
เพราะตอนแรกคนแรกคนเห็นท้องนึกว่าแฝดเพราะว่าท้องใหญ่มากแต่ไม่เนี่ย
ค่ะ
<laughs> baby ตัวใหญ่
โอ้โหตัวใหญ่มากอายุเกินน้ำหนักเกินเกณฑ์ไปเยอะเลย
เพราะว่าคุณแม่บำรุงดีเกินหรือเปล่า
โชคดีที่เขากินแล้ว
ลงลูก
ลงลูก เพื่อนผมตอนท้องหนักขึ้น45โลลูกออกมา2 โล 8เพราะว่าน้ำหนักขึ้นเยอะเกินลูกขยับตัวไม่ได้โดนกดอยู่
เออเออ
แต่เนี่ยออกลูกลงลูกเต็มหมดเลย
คือล่าสุดที่ไปตรวจเนี่ยคุณหมอว่าน่าจะถ้าเกิดอายุครรภ์เท่านี้น่าจะมาโล 9พอตรวจออกมา 2 โล
โล 9 นี่เกือบ 2 โล 3
โอ้
3
ถ้าอย่างนี้มันจะส่งผลต่อการคลอดไหมคุณแม่ตั้งใจจะคลอดแบบไหน
เราไม่ธรรมชาติอยู่แล้วฮะ
น่า
ไม่ธรรมชาติ
น่าจะผ่า
จะต้องเป็นผ่าเพราะว่าอายุเยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่หมอบอกพุงกลมมาเลยกลมป๊อกมาเลยอ่ะ
อืม
แบบน่ารักมากรอฟัด
มีกำหนดคลอดที่ชัดๆไหมคะว่าจะ
อ่า
ประมาณกลางๆพฤษภาค่ะ
ใช่ครับกลางพฤษภา
กลางๆเนาะ
ใช่
คือจริงๆเราวางไว้แล้วครับแต่เรายังมันมีผลกับชื่อที่เราตั้งไว้ด้วยเลยยังไม่กล้าบอกอะไรทั้งนั้นเพราะว่า
ดูเลิก
ดูไว้ทุกอย่าง
คือคุณหมอให้มาว่าน่าจะเป็นช่วงตั้งแต่9ถึง23เนี่ยจะคลอดได้หมดเลยในช่วงนี้เราก็รออยู่ว่า
เออ
จะได้แต่เราเป็นเลิกผ่าคลอดเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะ มาก่อน
เลยบอกคุณแม่ว่าถนอมหน่อยอย่าเพิ่งเดินเยอะอย่าเพิ่งอะไรเยอะอยู่เฉย
ไหม ช่วงนี้คุณหมอให้ไม่เดินเยอะแล้วไม่ให้ทำอะไรเยอะพอตอนนั้น เผลอทำกิจกรรมเยอะไปนิดนึงก็เข้า
ลูกก็เลยเหนื่อยตามไปหาไปโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาลเลย
กลัวน้องไม่ดิ้นนี่น้องนิ่งไปเลยเขาบอกเหนื่อยตามแม่แม่หลับลูกก็
หลับ
ตันไปด้วยเพราะเขา เก็บของที่บ้านใหม่เตรียมเซ็ตของเนี่ย
เออ
ขึ้นขึ้นลงลงทั้งวันอ่ะน้องคงงงอ่ะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาในท้องก็เลย
ตอนนั้นก็คือน้องนิ่งเลย
นิ่งเลยตกใจเลยไปหาหมอ
นิ่งเพราะว่าตอนนี้พอเราอายุครรภ์เยอะเขาจะให้นับลูกดิ้นใช่ไหมคะพอตอนนั้นเหมือนตั้งแต่เย็นอ่ะเขาไม่ดิ้น
ค่ะ อ่า
แล้วก็ตอนกลางคืนปกติเขาจะดิ้นเยอะตอนกลางคืนเพราะเด็กจะตื่นตอนกลางคืนก็ไม่ดิ้นเช้ามาก็ยังไม่ดิ้นก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยลูกไม่ดิ้นเลย
ไปโรงพยาบาลแต่เช้าเลย
ก็เลยรีบไปโรงพยาบาลเลยคุณหมอก็เลยบอกว่าเราทำอะไรเยอะเกินไปเหมือน
ไอพ่อก็ตกใจสุดขีด ใช่
ตอนช่วงที่เราทำอ่ะเขาอาจจะดิ้นแต่เรามัวแต่ทำนู่นทำนี่ไม่ทันรู้ว่าเขาดิ้นแล้วพอเราหยุดทำเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเขาก็เลยนิ่งไปอะไรตอนแรกก็ตกใจมาก
อืม ครับ
อันนี้นานหรือยังคะแม่
โหเพิ่ง <laughs> 2 วันนี้แล้ว
2 วันที่แล้วครับ 2 วันที่แล้ว
แล้ววันนี้ก็ยังมาเดินอีกนะคุณพ่อ
แล้ว ก็มา
ใช่ เมื่อวานนี้เลยป่ะสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้แหละ
เมื่อวานไปหาหมอใช่ไหมเออใช่
เมื่อวานนี้เลย แทบจะกรี๊ด
คุณพ่อเบรกคุณแม่ยังไงงานนี้
ก็ต้องสั่งเขาแล้วแหละว่าห้ามขยับเยอะทุกที่ถามไปทุก5
ก็เลย
ทีลูกดิ้นเปล่าลูกดิ้นเปล่าถามตลอดเลยอะ
เป็นความกลัวเลย
กังวลกังวล
เออ
กังวล เพราะรอมานานมาก
เอออ่ะหลังจากนี้ถ้าสมมติว่าคุณแม่คลอดเราจะเบรกงานในวงการเลยไหมคะหรือยังไง
เที่ยว ไม่ครับผมหยุดงานไม่ได้ผมมีรายการประจำอีก2รายการเพิ่มเข้ามานี่ก็ได้แค่เดือนเดียวแหละครับถ่างไปได้แค่เดือนเดียวแล้วก็กลับไปทำงานปกติครับ
แล้วในส่วนคุณพ่อ
ส่วนหนูก็ลาคลอดตามปกติแบบของบริษัทเลยก็คือ3 เดือนค่ะ
ครับแค่นั้นเอง
ก็ลาคลอด3 เดือน
แต่มันก็จะมี moment แบบต้องคิดถึงลูกไงต้อง
นี่แหละ
แน่นอนเนี่ยเลิกงานรีบกลับบ้านเลยอ่ะ
ลูกไง ติดบ้านเลยทีนี้
เดือนแรกต้องติดบ้านเลยติดลูกเลย ลูกสาวด้วยเอาให้ฉ่ำเลยอ่ะ
ลูกสาวด้วย
ก็มารอดูเนาะว่าจะวันไหนอะไรยังไง
ครับรอดูครับ ต้องตาโตแน่ๆเลย
โอ้โห ตรงไหนมาโต
คุณพ่อวาดฝันหน้าลูกไว้เป็นยังไงเหมือนคุณแม่ไหมหรือว่ายังไง
เออคุณพ่ออยากได้
จมูกโด่งเหมือนพ่อแน่นอน
อ่าจมูก
ผมเห็นเอาอัลตราซาวด์แล้วหมอโอ้จมูกโด่งได้พ่อเลย
อ่า
แต่ปากเหมือนแม่เขาเลยแบบเป็นแบบอิ่มๆจะมอย
อาจจะจมูกเหมือนเขาแต่ว่าปากเหมือนแม่
อ่าแล้วนิสัยอยากให้ ไปยังไงดี
อย่ามา ทำพ่อเยอะเลยลูกเอ้ย ฮาเกิน ขำเกินไป เดี๋ยวเป็นสาวมันจะแบบ
เอา ถ้าได้เป็นคุณแม่มา100%เลยโอเคไหม
ก็ไม่เอาหรอกพ่อมาหน่อยแล้วกันลูกเดี๋ยวเครียดเกินมาทางนี้หน่อยแวะพักหน่อยลูก อะไรแบบนั้น
ก็รอลุ้นเนาะคุณพ่อ
ครับรอลุ้นดูรอลุ้นดู
โอเค
รอลุ้นดูขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ